สวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมกันอีกแล้วครับ น้องเดียจังจากช่อง Rann Channel นะครับผมวันนี้ผมมีเรื่องข้องใจอย่างหนึ่งนะครับ คือนะครับ ทุกวันเนี่ยครับ ผมนะครับจะนวดให้คุณแม่สุดที่รักของผมนะครับ แต่วันเนี้ยผมไม่รู้ว่าจะนวดอะไรให้คุณแม่สุดที่รักของผมนะครับ ผมก็เลยสร้างโปรแกรมนี้ขึ้นมาครับ นี่ครับ โปรแกรมนี้ง่ายๆเลยครับ สร้างตัวมาสี่ตัวนะครับ แล้วก็ต้องมี microbit และก็สายนะครับ โปรแกรมนี้มีชื่อว่านี่ครับ ตรงมุมหัวเลยครับ Make Code from Microbit นะครับ มาเริ่มดูตรงตัวโปรแกรมกันเลยนะครับผม นี่ครับ อันดับแรกก็จะเป็น on button A press นะครับผม
กดปุ๊บ
ปิ๊งมอง ขึ้นอะไรนะครับ อย่าบอกแม่นะครับ อืม
ต่อไป อะไรดี
ต่อไปนะครับ
B นะครับ
B ครับ
อืมต่อไปมามีกดพร้อมกันสองปุ่ม
ใช่นะครับ นี่ครับ
นี่
ต่อไป เช็คเลยครับ
เขย่า
เรียบร้อยนะครับ
ครับงั้นวันนี้มามี เลือก ปุ่มนี้ H E A D Head Head
ใช่แล้วนะคร
โอัเค
บ
ก็คือแต่ละวันก็มาให้มามีเลือกว่าวันนี้มามีอยากให้นวดตรงไหนก็ให้แรนดอมไปใช่ไหม
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ
มีกดปุ่มนี้ก็ขึ้นมาว่าวันนี้มามีจะได้นวดอะไรหรอ
ใช่แล้วคร
โอัเค
บ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Rann Channel ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่อง Rann Channel ด้วยนะคะ ส่วนสำหรับคลิปหน้าผมจะทำอะไรไปติดตามกันเลยครับ งั้นวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ